โอเค ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ ตอนนี้คุณกำลังอยู่ใน channel ของ เอ็ม บี Tank นะฮะ คลิปนี้นะจะเป็นคลิปที่ผมจะเล่นโหมดโหมดใหม่ของ HON นะฮะ ก็ก่อนที่ผมจะเล่นนะฮะ ก็ขอมาพูดคร่าวๆเกี่ยวกับ โหมด HON นี้ก่อนนะฮะ โอเค ไปเริ่มกันเลย The Grimm Hunt นะฮะ คือชื่อโหมดใหม่ของ HON โหมดนี้นะฮะ ซึ่งโหมดนี้นะจะเล่นผ่านแผนที่ Grim Crossing นะครับ เมื่อเริ่มเกมมานะฮะฮีโร่ทุกตัวนะฮะจะมีเลเวลอยู่ที่เลเวลสามนะฮะซึ่งเราสามารถอัพ skill ได้สามอย่าง ในตอนเริ่มเกมกันเลยทีเดียวนะฮะ ผู้เล่นทุกคนนะฮะจะต้องทำลายสิ่งปลูกสร้างแห่งเวทมนต์ที่สุ่มเกิดขึ้นมาบนแผนที่ทุกๆสามสิบวินาทีนะฮะโดยสิ่งปลูกสร้างแต่ละอันนะฮะจะมีไอเทมอยู่ภายในนั้น เมื่อมันถูกทำลายนะฮะ ไอเทมดังกล่าวจะถูกส่งนะฮะหรือแบบสุ่ม ไปยังช่องเก็บของของผู้เล่นที่อยู่ในทีมนะฮะที่ทำการโจมตีครั้งสุดท้าย หากผู้เล่นดังกล่าวไอเทมเต็มนะหรือช่องเต็มนั่นเอง ไอเทมจะถูกส่งไปยังกล่องเก็บของในบ่อน้ำนะฮะหรือช่อง ในบ่อน้ำนะฮะที่เราไปเอาของไปเก็บกันได้ในนั้นนะฮะ ไอเทมดังกล่าวนะสามารถแลกเปลี่ยนหรือแบ่งปันกับเพื่อนๆในทีมได้นะแต่มันไม่สามารถขายได้นะฮะ โอเคฮะส่วนไอเทมที่เราไปวางไว้ตามแผนที่ต่างๆนะศัตรูก็สามารถเก็บไอเทมดังกล่าวนั้นได้นะฮะ ในกรณีที่ถูกวางไว้บนพื้นนะฮะ ส่วนจะชนะกันยังไงนะฮะก็คือคุณต้องสะสมแต้มให้ครบก่อนฝ่ายตรงข้ามนะฮะ การทำลายสิ่งปลูกสร้างจะทำให้คุณได้รับ สองร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ แต้มนะฮะและการฆ่าฮีโร่จะได้รับ ห้าสิบ แต้ม เมื่อในทีมทีมใดทีมหนึ่งนะทำแต้มไปถึง ห้าพัน แต้มนะแต้ม ห้าพัน นี้คือสุดแล้วนะฮะ หรือทำให้มันเกิน ห้าพัน นะฮะจะทำให้โจมตีฐาน ฐานทัพของฝ่ายตรงข้ามเพื่อเอาชัยชนะได้นะหรือเป็นการแบบ พอเริ่มเกมมานี่ แต่ละฐานนะจะมีบาเรียนะซึ่งไม่สามารถตีได้แม้แต่คลิปก็ไม่สามารถตีป้อมของเราได้นะฮะ จึงต้องทำแต้มให้ถึงเลย ห้าพัน ไปก่อนนะถึงจะ ทำลายบาเรียนั้นแล้วไปตีป้อมเพื่อเอาชัยชนะได้นะฮะ <coughs> ส่วนไอเทมนะไอเทมที่จะได้จากการสุ่มของไอ้นี่นะ ของ สิ่งปลูกสร้างนะที่เกิดขึ้น ในสามสิบวินะฮะ ส่วนช่วงครึ่งแรกนะฮะช่วงห้านาทีแรกนะฮะ มูลค่าของไอเทมนะฮะจะอยู่ที่สามร้อยถึง หนึ่งพันห้าร้อย โกลนะฮะ ก็ถือเป็นไอเทมเริ่มต้นนะที่ดีนะฮะ ส่วนกลางเกมนะฮะไอเทม จะมี มูลค่าอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สี่พันห้าร้อย โกลนะฮะซึ่งก็พอที่จะมี damage ไปตีฝ่ายตรงข้ามหรือเป็นของป้องกันได้นะฮะ ส่วนท้ายเกมนะฮะผมเป็น เวลาที่มันมากนะท้ายเกม ไอเทมนะฮะมูลค่าของไอเทมนั้นจากสิ่งปลูกสร้างสิ่งจากสิ่งปลูกสร้างนะจะมีมูลค่าที่สูงมากนะฮะ ถึงกับได้ดาบทองกันเลยทีเดียวนะฮะ จัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะส่วนเรามาดูนะฮะประเภทของสิ่งปลูกสร้างนะมีอยู่สาม สามชนิดนะฮะหนึ่งนะฮะ จะเป็น สิ่งปลูกสร้างนะที่มีมีลักษณะเหมือนอะไรเหมือน มอนนะที่เดินได้นะฮะ เป็นมอนที่เดินได้และมีความถึกนะฮะซึ่งจะมี skill นะฮะ skill ของมันนะฮะจะเป็นการโดดเข้าไปหา มันจะมีเป้าหมายวางไว้แล้วมันก็จะโดดเข้าไปหา คนเอ้ฮีโร่ที่อยู่ตรงแถวๆนั้นนะฮะซึ่งฮีโร่ที่อยู่แถวๆนั้นนะจะติด stun นะฮะ และทำ damage ได้ด้วยนะฮะ ส่วนอย่างที่สองนะฮะจะเป็น เหมือนเป็นแบบฐานตั้งไว้ให้เราไปตีเลยนะฮะซึ่งจะมีความถึกอยู่พอสมควรนะฮะ มันจะไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะฮะ แต่สามารถใช้ skill อย่างเช่นเป๊ปสามารถโยนไปหาฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะ ก็จะสร้าง damage เช่นกันฮะส่วนสิ่งปลูกสร้างอันสุดท้ายนะฮะก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆค้างคาวนะฮะ ซึ่งไม่ค่อยเป็นอันตรายไม่สามารถโจมตีคู่ต่อสู้ได้นะฮะ แต่พวกมันจะมีความสามารถในการหลบหลีกสูงนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นบินเข้าต้นไม้เท่าที่มืดเพื่อให้เราตีไม่ได้เพราะมันจะอยู่ที่สูงนะฮะค่อนข้างเอาไอเทมได้ยากพอสมควรนะฮะและมันมีความว่องไว โอเค ก็จบการพูดคร่าวๆแบบแบบงงๆนะฮะ ก็ไปชมกันในเกมดีกว่าฮะโอเค โอเคฮะขอสวัสดีกันด้วยนะ ฮะก็มาอยู่
I will
เกม
อ๋อไอ้หมวยเฮียนี่ที่บวก
fear no evil.
Hero of Newerth กันนะฮะกับผมนะ
กันใช่ไหม
เอ บี Tank นะ
The road goes ever on.
ฮะ ฮีโร่ที่เล่นอยู่นี่คือวิทเลเยอร์เนี่ย
ที่บวกกันใช่ไหมหมดเนี้ย ไม่มีป้อมไม่มีอะไรเลยอะ
This land bears the mark of demons.
อืมมันตีป้อมไม่ได้ต้องทำแต้มมาถึงห้าพันก่อนถึงจะตีได้ รองเท้าก่อนเลยอย่างแรก
I will fear no.
เนี่ยอ อกของไปแค่นี้มันก็อยู่แล้ว
On the right track.
เดี๋ยวมันจะมีนี่เกิดนะเว้ยมีอะไรเรียกว่าอะไรวะ
The road goes ever on.
สิ่งปลูกสร้าง ทุกๆสามสิบวินาทีมันจะเกิดให้เราไปตีเอาของ
I will fear no evil.
เล่นเล่นไปมันก็รู้เอง
This land bears the mark of demons.
สามสิบอีกสิบวิอีกสิบวิมันจะเกิดแล้วอีกสิบ วิ
The road goes ever on.
อย่าเพิ่งไปไหนดิ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้วอีก เกิดแล้ว
I will fear no evil.
โอ้โหเฮียเกิดทะนู่นเลย
This land bears the mark of demons.
เอาละ
ระวังมันไม่มีแค่มึงนะที่จะไปเอาอะ
And her gun.
For soul!
อืม
For the sisterhood!
บอกแล้ว แต่ นี้มันเถื่อน
I will fear no evil. The shadow of doom hangs over you.
รอน ไม่ได้ไอเทมไปแล้ววะ
This land bears the mark of demons.
นี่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 
ไม่เอาชิโดไม่เหรอ
Soul will purge your vile existence.
ตันไปดิ ตาย ตา
The road goes ever on.
ย บอกเลย
This land bears the mark of
กูรั่วเลย
อุ๊ย
demons.
ระวัง
The road goes ever on.
เดี๋ยว เดี๋ยว
I hope my fellow sisters are...
เนี่ยเนี่ยมันเกิดนั่นน่ะไปเอาไอเทมดิ
No. I'm sure they're fine.
เห็นว่าโพสพายอยู่ในนั้นน่ะ
I will fear no evil.
เดี๋ยวกูดูดมาใน
For the sisterhood! This land bears the mark of demons.
อืม อืม
I will fear no evil.
เอ้ยโอ้โหเดดวูด
Don't mess with a girl and her gun.
ตาย เฮ้ยอ้อลบ ลบ
I go with soul.
โชคดี
เหี้ยมาเกิดที่ข้างหลังวะ
นี่นี่นี่มุน นี่นี่ตีนี่ตีนี่เอารองเท้ารองเท้า
The shadow of doom hangs over you.
ให้โซดีกว่ารองเท้าอย่างเงี้ย
I will fear no evil.
เฮ้ยเฮ้ย
ได้ไง
อยู่ไหนอะ
อยู่อยู่ที่ใครวะ
I go with soul.
อ้าวอยู่ที่ใครอะ
สเกลไปแล้ว
อยู่ที่โซมั้ง
On the right track.
อยู่ที่สเกล
ไหนอะสเกลไม่มี
The road goes ever on.
สเกล มันลอยไปแล้ว
ไม่มี มันจะสุ่ม
On the right track.
อะไรวะทำไมกูไม่ได้
I will fear no evil.
อยู่ที่โซ โซมันของเต็มใช่ไหมล่ะ มันก็จะไปอยู่ในร้านในเนี่ย ใน
I go with soul.
ช่องเก็บของของเราที่บ้านอ่ะ เราต้องไปเอาที่บ้าน ถ้า ช่องเราเต็มอ่ะ
On the right track.
อ๋อมันไม่ได้ให้เก็บเองเหรอ
เข้าใจอะ
This land bears the mark of demons.
ไม่ใช่ ถ้าช่องว่างมันก็จะให้เราเลย แต่ถ้าช่องไม่ว่างก็อยู่ในอยู่ ใน
The road goes ever on.
ช่องเก็บของเรา
กูรั่วเลยหลบดิหลบดิหลบดิ
On the right track. Soul will purge your vile.
จะตายเอา จะตายเอาฆ่าผมที่ เอ้ย ไม่ทัน
Oh, soul, light my way through dark valleys and immolate my soul, so darkness may not defile.
ไปฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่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  นี่ ไปเอาของกูไปเอาของกู เกมนี้ต้องเอาของ
This land bears the mark of demons.
อะไรวะนะไฟเขียว
ตัวเหี้ยวะ
ไฟเขียว
I go with soul.
โคตรถึกอะ
ถึกด้วยนะ
Yeah! This is the day the evil will learn to cower at my presence.
เห็นตัว เล็กๆงี้ ไม่ใช่ เล่น มันจะสุ่มว่าใครจะได้
The shadow of
เฮ้ยเอาแล้วเอาแล้ว
แล้วไม่ช่วย
มัน skill แล้ว
Soul will purge your vile existence.
ไอตัวนี้มันมี skill ใครได้วะ ขอบคุณ อ้าว เออ กูได้
ไอ้สั
I will fear no evil.
สอยู่ข้างบนอยู่ข้างบนไอ้นกอยู่ข้างบน
นี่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 จะไปแย่ง เขาทำไม
The road goes ever on.
เออ
ตรงนี้ก็มี
อะไรคืออะไรเนี่ย
This land bears the mark of demons.
สุ่มไว้ว่าอะไรจะเกิด นกนก โอ้โห
กูเลยเอ้ยโอ้โห
โอ้โห โอ้โห ขอ
Cower at my presence. Yeah!
ขอเลย
เฮ้ยไม่ได้
ขอเลย
ไม่ได้
Don't mess with a girl and her gun.
ขอเลย เฮ้ยมันมาแล้วไอ้มุด
ไม่ได้
Shadow Blade มา รีบฆ่าดิ
Soul will purge your vile existence.
ขอขอไอ้มุด มึงได้หวะ
โอ้ กูบ่ได้
ได้ไปมันก็ไม่มี skill อะ
On the right track.
เออ
Hangs over you.
โอ้ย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 
ทำให้กูทำไมเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยสเปลชาร์เนี่ย
Don't mess with a girl and her gun.
เอามาให้ กูก็ได้เอามาให้กูก็ได้ใช้ได้กูใช้ได้
ใช่ได้
เออถ้า วางไว้ที่พื้น
This land bears the mark of demons.
น่ะพวกเก็บได้
Hmm?
เอามามาเอาของมา
I go with soul.
ยังไงอยู่ที่บ้าน
อย่าวางให้มันนะเว้ยศัตรูเก็บได้
On the right track.
เจ๋งเลย
I go with soul.
มันไม่มีอัพนี่หว่ามันแพทใหม่
This land bears the mark of demons.
ตีเรื่อยๆฮะ
I go with soul.
ไปตีเฮียนดิ
มันต้องไปเยอะเว้ยไปกันสองสามคนมันเดี๋ยวไม่ รอด
I will fear no evil.
ต้องไปทั้ง ทีม
The road goes ever on.
อุ้ย เอา ดิ
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
จะไฟก็ มา โอ้ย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  เออ โต๊ะ
Another soul cleansed.
ยิงยิง
The shadow of doom hangs over you.
เฮ้ยมันมาอีกแล้ว วะ โอ้ยมันปั่นเข้า
I go with soul.
รอแป๊บรอแป๊บ
เฮ้ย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  เฮ้ย
ไปช่วยแล้วไป
This is the day when evil will learn to
ช่วย
โอ้โห
cower at my presence.
ติครับ
โอ้ กูก็โดน ไปเอาไอเทมดีกว่าวะ
We'll do this my way.
What a mess!
On the right track.
ไป
โอ้เต็มแมปเลย
ตรงนั้นรองเท้าช้าง
This land bears the mark of
นี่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 ดูเลือดดูเลือดหมู
soul will purge your vile existence.
โหยคลิปป่า
The shadow of doom hangs over you.
ยินให้ซอยไฟแน่
เขามาเอาดูเลือดหมูกัน
I
โอ้ยมันตะกิว
soul for the sisterhood!
อย่า อย่า
My soul, you are in.
อย่าอย่า ใครได้ไหมนะ
This land bears the mark of demons. This is the day when evil will learn to cower at my presence.
เสียมันมาสกิล จริงๆเลย
The road goes ever on.
Absolutely spiffy.
On the right track.
ดีจ้า
I will fear no
วิ่งแล้วกูอยู่ไม่ได้ อะไรจะเกิดมันก็ต้อง เกิดไป
This land bears the mark of demons.
เกิด นี่นี่มาตีได้เลยเนี่ย
I go with soul.
กูไม่เกิด ไป โอ้ไม่ได้แดก
เดี๋ยวกูไปเอง
I will fear no evil.
ถอยไปเลย
เฮ้ยเฮ้ย
Land bears the mark of demons.
เอาฟินได้เฉยเลย
I will fear no evil.
เกามึงมาซูมอะไรเนี่ย
Too easy.
Soul will purge your
นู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 เอากูไปไปเยอะเดี๋ยวแม่งรู้
ข้างล่างข้างล่าง
แม่งก็รู้
I will fear no evil.
แม่งก็รู้นี่วะ นั่นไง แม่งได้ไปแล้ว
On the right track.
มันบล็อกเหรอวะ
ชาโดเบต
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
เอาเลยเลยกูดูดมานะให้
โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บ เปิดมาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยสวิเบตมา
The road goes ever on.
หืมกูตันเบ้าได้ไงเนี่ย
Piece of cake.
Fear no evil.
โอ้โหสะสม สะสม ใครได้ วะ
Road goes ever on.
แม่งได้อีกแหละ นี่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 
Hot streak. Double tap. My soul, you are impatient.
Double tap.
What a pair. Triple kill.
อืมรถสอง
โลกนี้มันอยู่ยาก
This land bears the mark of
โลกนี้มันอยู่ยาก
ข่าวมันได้นี่หว่า
เออดิสเกลมันได้สะสมไป
มันได้อย่างไรสัตว์มันได้มันตีอะ
ฮะ มันสุ่ม มันสุ่ม อยู่แถวนั้นมันก็สุ่ม
โอ้แย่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 
ต้อง ไปกันน้อยๆ
I go with soul.
ไม่มี มีอะไรไม่ใช้ไหมกูได้บินวอล์กอะ
On the right track.
แต่เป็นว่องเพิ่งซื้อมาไอ้เหี้ย
<laughs> นูนูไอ้มุด นู
Fear no evil.
แม่งได้ แม่งได้
I go with soul.
แม่งว่าหนึ่งสัตว์
เบื่อจริงเลยเฮีย โอ้ย
The road goes ever on. I will fear no evil.
อืม
Someone likes to get spanked.
Waste of time.
ไม่ยาก
เฮ้ยมันเอานก เอา
I will fear no evil.
เฮ้ยในป่า
ชาร์เบตไปวะ ไป ดิ
The road goes ever on.
อะไรวะ นูนูอยากได้นู
On the right track.
สัตว์
The shadow of doom grows over you.
ตายซะ ตายซะ ตาย ซะ
The day when evil will learn to cower.
เออ ไอ้มุดสเกลเอานูแล้ว
เอาไปเถอะ คุณตายแล้ว
โหของชิ้นของดีด้วย นู ใครได้วะ
Light my way through dark valleys and immolate my soul, so darkness may not defile.
เอาไปเอาไปเถอะ
ฟินแม่งโดนอีกแล้ว
The road goes ever on.
อ๋อใช้สวิตเบดได้ไปไม่เท่าไหร่
ออกก่อนกระจายได้ไหมกูตีใกล้อ่ะมึงตีไกลไม่ได้ใช้อะไรเลยอ่ะ
ช้างอะไรวะ อ๋อ
เดี๋ยวเราเอาไม่ให้ไปมึงออกซูม
ช้างเกิลเฮด
No.
บ่นอะไรนะ
I'm sure they're fine. My soul, you are impatient.
โดนอะไรเนี่ย โอ้ย
Someone likes to get spanked.
โง่ออกไอเทมเองดีกว่าวะดีกว่าไปแย่งเขาอีก
We'll do this my way.
เอามา
On the right track.
จะออกอะไรดีวะ
This land bears the mark of demons.
เดี๋ยว ค่อยออก คิดไม่ออก
I will fear no evil.
ขอเจาะเกาะหน่อย
ขอมันดิ
This land bears the mark of demons. On the right track.
ไอ้นุ่น
This land bears the mark of demons.
ไปคนเดียวก็ได้ ไม่สน
I will fear no evil.
ขอให้เป็นตัวที่มันเปาะๆ
Shadow of doom hangs over you. Hot streak.
เฮ้ย มีใครสนกูว่ามุดมาดิ รีสกิล เรียนติด้วย ดวนดวนดวน ดวนดวน ดวน ดวน เดี๋ยวก่อนที่พวกมันจะมา เออ
Go with
กูขอดิ เอาไว้กู
โอ้เส้นผม
เอาไว้กูไอ้มุดมึง ไม่มีอันติ
Land bears the mark of demons.
อันติไม่ดี
ดียิงรัว
กูเอง อันติกูแรง เหี้ยตรงนี้กูตีคนเดียวดี
This land bears the mark of demons.
กว่า
ๆ <laughs> กูให้เดี๋ยวก่อน
ไอสัตว์ตายเลย
โอ้ยโอ้ย
อยากได้หนูอะตอนเนี้ย
I hope my three sisters are... What a pimp. I'm sure they're fine. I will fear no evil.
มามามาเอาอะไรทิ้งไว้เดี๋ยวเฮียกูจะให้มึงไง
ออกมา มึงเอา power supply ไปไป
The road goes ever on.
เอา เอา power supply เล็กทิ้งไป
On the right track.
ไอ้เฮีย
เยลูอันตี
The road goes ever on.
ไอ้ดูดเลือด ใหญ่ดูดเลือดใหญ่
โอ้ยที่ไหนเนี่ย
ดูดเลือดใหญ่
Don't mess with a girl and her gun.
มึงจะแจกอะไรนักหนาวะ
This is the day when evil will learn to cower at my
เดียงไปดิ
ดับเบิล
shadow of doom.
รูรู
This land bears the mark of
ไม่
อยู่
demons.
สัตว์ขายไม่ได้
ไม่ได้ มันอยู่ไม่ได้ มันขายไม่ได้
คุณรั่วเลยขายไม่ได้
On the right track.
ดูดเลือดใหญ่ ดูดเลือดใหญ่
Cower at my
ใครได้วะ ในฮาว
soul.
เฮ้ย อะไรเนี่ย โหย โหย โอ้โหย ในฮาวอีกแล้ว เมื่อกี้มันก็ได้ดูดเลือดใหญ่ ไป
Goes ever on.
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
กูรู้ไงว่ามันได้
This land bears the mark of demons.
รู้ดิ ก็มันมีสีทองทองอ่ะ มึงสังเกตดิ เวลาตายไม่มีสีทองไปหา หาตัว นั่นแหละคนที่ได้
This is the day when evil
อย่างดูมึงดู กูนี่ ดูกูนี่ เออไรเสก กลับบ้านไปเอา
I go with soul.
เรียบร้อยเว้ย บาแลก ทำลาย บาแลกมันได้แล้ว แต้มครบห้าพันแล้ว
I will fear no evil.
อุ้มเอาอะไรเปล่า
This land bears the mark of demons.
กูทิ้งของมานี่ แหละ
The shadow of doom hangs over.
เฮ้ยไอ้ มุดฮาร์ดไอ้มุดฮาร์ด
On the right track.
<laughs> ขึ้นยิงเลย
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
อ๋อถ้าได้ ฮาร์ดมันก็ถึกตามของอะ
The road goes ever on.
ไอ้เฮียเนี่ยมันใส่ฮาร์ดอยู่แน่เลย
This land bears the mark of demons.
โห
On the right track.
กูเสกแล้วไม่ต้องกลัว
Don't mess with a girl in her dress.
เดี๋ยวระเบิดมันได้ฮาร์ดไปแล้ว
Land bears the
ใครเอาฮาร์ดไปวะ
ระเบิด
ใช่เหรอ
เออ
The road goes ever on.
กูออกมากูจะตายอีกแล้วโอ้ยตะเกาซูม แอะหนูเพิ่งเกิด
เฮ้ยสเกลจับทอง
เออนกมีแจกดาบทองด้วยเว้ยเอ้ยสิ่งปลูกสร้างมีแจกดาบทองด้วย ไปเอาดาบทองมา
I bear the star of soul and with it, I'll destroy every heretic.
ไม่เอาของไปแยะ
I go with soul.
เกาแม่งหลอยว่ะ
On the right track.
มันเหมือนใครตีคนสุดท้ายจะได้ของนั้นไป
I go with soul.
โอ้กูไม่ได้
This land bears the mark of demons.
โต้ง
Another soul cleansed.
Give up already.
This land bears the mark of demons.
เกิดอีกแล้วเกิดอีกแล้ว เลขเข้า มา
On the right track.
หิวหิว
อยากได้ของมากเลยตอนเนี้ย
Hmm? This land bears the mark of demons.
คอนช็อตคอนช็อต ลุ้นลุ้นลุ้นใครได้วะ
มาหาฉัน
โซอีกแล้ว
The road goes ever on.
ตอนมาหากูบ้างวะไอ้เหี้ย
มึงขอมันดิ มันของเต็มแล้วน่ะ
Land bears the mark of demons. I go with soul.
เกิดอีกแล้วมึงจะแจกของแรงหนาวะเขาจะเกิดกันหมดแล้วล่ะ อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
เอ้า
อุ้ยหา คอนเบต
The road goes ever on.
หาคอนเบตไอ้วุฒ
ไปดิไป ดิ
This land bears the mark of demons.
ไป อะไรอะ มันได้แล้วแม่งตีแป๊บเดียวเอง damage โคตรเยอะเลย
I will fear no evil.
มาเลย
The road goes ever on.
เกมนี้กูจะต้องไม่แพ้
I will fear no evil.
มี เหี้ยมั้งเนี่ยสัตว์กูช็อต
เออมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
โอ้โหตัว มาใกล้บ้านแล้วด้วย
On the right track.
ใกล้บ้านนี่แม่งดีจริงๆเลยแต่เราขอให้เป็นของที่ดีนะ
This land bears the mark of demons. The shadow of
วูบ
ม็อก
ม็อกม็อกม็อก
doom hangs over.
แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ
โอ้มาหาฉันมาหาฉัน
โซอีกแล้ว
The road goes
มึงเอาไว้อีก
ไอ้โซเหี้ยเลย
ever on.
แล้ว
มึงกับไพ่พ่อ
I will
บอกให้มันโยน
มึงโอ้โห
fear no
ทิ้งบ้างดิ
ไอ้เหี้ย ไม่รู้อ่ะโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว
For the sisterhood!
อืมอืมอืม อืม
This land bears the mark of demons.
เกิดอีกแล้วว่ะ
I will fear no
อะไรกันนะ
มันมี damage ปะเนี่ยตีแป๊บ เดียวเนี่ย
I go with soul. The shadow of doom hangs over you.
เร็วรีบ ตี กูว่าแล้ว
มีกูมี damage ดู
Sisterhood!
มาทางหนี ขอพี่ ขอ
This is the day when evil will learn to cower at my...
พี่ขอ ตะเกา
แล้ว
อ้าวเดดวูด
ไอ้ไอ้บูระบาย
The road goes ever on.
ไอเลว ตีตั้งนาน
มันไม่เกิดช้างวะ
I will fear no evil.
อะไร ช้า
เกิด
ช้าดิ
This land bears the mark of demons.
คือแบบถ้า ตายทั้งทีมอะป้อมมึงแตกแน่นอนอะ
On the right track. Don't mess with a girl and her gun.
อะไร วะเนี่ย ใบอะ
For soul! For the sisterhood!
กูไม่เอา ไป
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
เออ ในฮาวอีกแล้วทำไมมันได้เยอะจังวะ
เอาไหมเดี๋ยวกูไว้ในนกให้
Go with soul.
เอามาเหอะ
We'll do this my way.
อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
I will fear no
ฮาร์ดฮาร์ดฮาร์ด
อยู่ในนกอะ
เมื่อไหร่ก็มันนั้นอ่ะ
My way through darkness and illuminate my soul.
มาหากูมาหากู
โตอีกแล้ว <laughs> มึงไม่ตีมึงตีเร็วมึงตีซอยๆไป
โอ้
ดิ
On the right track. Don't mess with a girl and her gun. The road goes ever on.
โอ้พ่อมึงตาย
มาอีกแล้ว รวยรวยตอนนี้มีเงินเจ็ดพันแล้ว เนี่ย
This land bears the mark of demons.
มันงานทุกอย่างเลยนะไอ้เหี้ย
แบบเอาแบบให้เกิดอะไม่เกิดให้ตก
On the right track.
โอ้ยวอล์กใหญ่วอล์กใหญ่ขอขอ
ว้าวว้าวว้าว
The road goes ever on.
มาทำไมมาทำไมเขาแบ่งกันแค่นี้
Purge your violence.
ส่วนเกินนะมึงอ่ะ
This land bears the mark of demons.
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ส่วนเกินแม่งโคตรแรงเลย
โอ้ย ทำไมกูไม่ได้บินวอล์กอ่ะ
อืม
Soul will purge your vile existence.
อืม
Piece of cake. Too easy.
Another soul cleansed.
ใครได้บินวอล์กวะ
Give up already.
กูได้ มันอยู่ในช่องมันอยู่ใน
ขอดิ
The Legion have
ช่องเก็บของ กู
The day when evil will learn to cower at my presence.
destroyed a Hellborn tower.
มึงเอาวินวอล์กเล็กมาไว้แลกกูวะล่ะ
Don't mess with a girl and her
เออมา
ไอสัตว์แลกได้ที่ไหนอะ
gun. The road goes ever on.
ได้เฮียอะไรกัน
ไอ้มุดนูในนก
On the right track.
เห็นกูว่ากูงงหมดแล้วเนี่ย
กูของบาเลยในช่องกู ไม่รู้จะขายอะไรดีเนี่ย
เออ มันก็เอามาวางไว้ใช่ไหม เอาวินวอล์กมาให้กู
โอ้ ของบาเลยของบาเลยทิ้งทิ้งไว้จะได้เก็บกันง่าย
เอาวินวอล์ก มา
We'll do this my way.
ๆบอกอะไรกูจะเอาเออมึงเอาไปก็ได้มึงเอาไป
ไอ้สัตว์ขายแล้ว
เอาไปก็ได้ไป
เดี๋ยววะเอาดูมาให้กู
Hmm?
มึงเลือกเอา
The shadow of doom hangs over you.
เฮ้ยไอ้ มุดไอ้มุดมากับกูนี่เร็วของดีไอ้มุดเร็ว
The road goes ever on.
ที่อะไรกูไว้เอ
เอากด
อ
Soul will purge your vile existence.
บี บี เร็วเร็ว เร็วเร็วเร็ว ทำไปเมตร ด่วนด่วนด่วน ของดี นี่ไงเข้าตัวมึงแล้วนะเอาวิวอล์กมา เอาวินวอล์กไหมโกมึงได้สเว
ไม่เดวินวอล์ก
I go with soul.
เมดไปแล้ว
ใส่กูหารองเท้าได้ รองเท้าสองอัน
The Hellborn have destroyed a
ขายรองเท้า
Land bears the
Legion
เอา
mark of
tower.
เอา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 เกียร์เหรอ
demons.
เฮ้ยบ้าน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 
On the right track.
บ้านกูแตกบ้านมึงก็ต้องแตก
ไอ้เอ้ยใครเอากล้วยบ้าง
I will fear
ใครเอา
ใครเอากล้วยบ้าง
no.
กล้วยบ้าง
ตรงคลองเนี่ย
ไม่มีใครเอาหรอกมึงจะไปตีทำไม
The shadow of doom hangs over you. I go with soul.
Someone likes to get spanked.
ดาบทองอะไม่ได้แดกหรอก
The road goes ever on. This land bears the mark of demons.
วิ่งเร็วอย่างกับจรวด
The road goes ever on. Soul will purge your vile existence.
เสียงอะไรวะ
เรียบร้อยตาย
Can't touch this.
On the right track.
บายบาย
อะไรวะเนี่ยเอาไม้กูนี่กูอยากได้
This is the day when evil will learn to cower at my presence.
เข้าตัวมึงอีกแล้ว
Soul will purge your vile.
เยโร่กูได้
ไม้กูนี่กูต้องใช้
ใจเย็นนะพวก
The road goes ever on.
กูใช้ทุกอย่างอะเฮียมาเหอะ
On the right track.
เฮ้ยมีตีนอยู่ตรงนี้ว่ะ
This land bears the mark of demons.
โหเกาะกระดูก
The shadow of doom.
กูตายแล้วว่ะโชคดี
Double tap.
ยังกูยังอยู่
What a pimp. Triple kill.
เออสเกล
Someone likes to get spanked.
สเกลดับทอง อายว่ะว่ะอย่างงี้
เออเยี่ยมเอาดูเลือดหมูมาด้วย
แม่อึนกันเลยทีเดียวนะครับ
มีแต่สเกล
โน่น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 
กูเสียวชิบหายฉอกกูตายเลยเนี่ย
เกาแม่งมาแบบไม่รู้เลย
เอาไปได้สมุดเนี่ย
เอามาอะไรก็ได้ใส่ไว้ในนกอะ่ะ
ปอมมือเฮ้ย
มีรูนเคเบิลด้วยวะยิงกระจาย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
เดี๋ยวกูคัดของมันว่าจะเอาอะไรมั่ง
ดูเคเวอร์มาให้กูนี่
เอาไป
ยิงกระจายวะกูกูยิงกระจายวะกูยิง
เออลองยิงดู
I hope my
ไม่นะ
sisters are...
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
No, I'm sure they're fine.
กูเบิร์เมย์อีกแล้ว
The road goes ever on. We'll do this my way.
ไปมันขายไม่ ได้
Can't touch this.
Gets the double.
I bear the star of soul.
ต้องมีของหนีวะ
I'll destroy every heretic.
A Hellborn barracks has been destroyed.
บี เค บี เนี่ยมีทั้ง บี เค บีทั้งโน
This land bears the mark of demons.
ไปแล้ว
I will fear no evil.
โดนสำเร็จมาทีอื่นแดก
I go with soul.
เอาดิเอาดิ เอาดิ
Purge your violence.
เอาดิ
Is it too hot for you?
มีเสกไม่ต้องกลัว
The road goes ever on.
เอาดิเอาอีกเปล่าอีกเปล่าเปล่า
ลอยเลยลอย
โอ้หนีว่า
This is the day when evil
อะไรวะ
A Hellborn barracks has been
will learn to cower at my
เอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะเอาเปล่าล่ะดิป้อมใหญ่
destroyed.
โอ้ยโอ้ย
The Legion have destroyed a
เจ็บ เจ็บ
เปล่าเอาไหมอ่ะนี่มามามึงมามึงมามึงมา
Hellborn tower.
Double tap.
บี เค บี ตีป้อม อุ้ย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 เดี๋ยวสเกลมาเฮียมันตีดาบทองด้วย
The road goes ever on. This is the day when evil will learn to cower at my presence.
เรียนตีเรียนตีเรียนตี
I will fear no evil.
วิ่ง
ปลดเขามาแล้ว
วิ่ง
Regeneration.
โอ้เงินแม่งมีตั้งเงินกูมีหมื่นสี่เงินมีเท่าไหร่วะเก้าหมื่นไอ้เก้าพันเลย
The road goes ever on.
Illusion.
Can't touch this.
ไม่
I will fear no evil.
คื อ
เก็บไว้ก่อน
On the right track.
ของนี้ออกมาโยนทิ้งได้เลย
Soldier, purge your
เสก
The road goes ever on.
เอาป้อมมา
I will fear no evil.
ต้องมีอาย
A Hellborn barracks has been
สักดวง
Land bears the mark of demons.
destroyed.
มันคงจะดีเหลือเกิน
Soul. Soul! For the sisterhood!
A Hellborn barracks has been destroyed.
I will fear no
ตูมขอปิดตำนาน
Another soul right track.
ดาบทอง
A Legion barracks has been destroyed.
ขายอะไรดีวะ
I will fear no evil.
นี่ เฮ้ยขายไม่ได้
I go with soul. Don't mess with a girl and her
ขายไม่ได้นะกูเก็บอ้าดาบทองตกดาบทองไอ้วุฒอื่นดิไม่รู้จะเก็บไงอื่น
Easy.
เฮ้ยเป็นไรแล้วบ้าน
อื่น เออว่ะ
เฮ้ย
By soul, you are impatient.
ตีดิอีกทีนึงไอ้วุฒตี
ดักหนาเลยเนี่ย
เรียบร้อยฮะชนะไปโดยดีฮะ
ไอ้สัส
Wins.
ก็ขอขอบคุณนะที่รับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะฮะบ๊ายบาย